สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆ ซดน้ำหอมๆ แซ่บๆ นะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อขาลายในเนาะครับเนาะ ใส่หมากอึ ใส่ผักชีลาวหอมๆ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง เฮามาเริ่มกันเลยครับพี่น้องครับ เริ่มต้นด้วยนะครับเนาะ จั่งเช่นเคยครับพี่น้อง ตำพริกแห้งซะก่อนนะครับ พริกนี่นะครับ สิใส่เป็นพริกสดก็ได้ หรือพริกแห้งก็ได้ แล้วแต่มักไผมันเนาะพี่น้องนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีมักแบบเผ็ดจัดจ้านแหน่จักหน่อย ก็เลยใส่เป็นพริกแห้งนะครับเนาะ เผ็ดร้อนแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาในส่วนของหัวหอมแดงกับกระเทียมครับ มาตำใส่นะครับเนาะ ในขั้นตอนที่จะตำเครื่องแกงนี่นะครับเนาะ ผู้ใดอยากจะเอาตะไคร้นะครับ มาตำใส่นำก็ได้นะครับ ตะไคร้หั่นซอยนะพี่น้องเนาะ แต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีตำแค่พริกแห้ง หัวหอมแดง กระเทียมนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สินำขึ้นไปคั่วซะก่อน ให้เครื่องแกงมันหอมๆ จักหน่อยซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ในการเฮ็ดแกงอ่อมมื้อนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นกระทะเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ จั่งสิได้เห็นภาพชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นมุมกว้างชัดเจนนะครับ ทุกครั้งที่เฮ็ดเป็นในส่วนของใส่หม้อนะครับ แต่มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีเฮ็ดใส่เป็นกระทะ พี่น้องทั้งหลายจั่งสิได้เห็นภาพมุมกว้างๆ นะครับเนาะ เอาเครื่องแกงใส่กระทะแล้วแล้วนะครับ เฮาเติมน้ำลงไปจักหน่อย แล้วก็เอาตะไคร้ใส่ลงไปข้าวคั่วให้มันหอมๆ ซะก่อนนะครับเนาะ คนตรวไปตรวมานะครับเนาะ เครื่องแกงก็สิเริ่มหอมแล้วครับพี่น้องนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาเนื้อนะครับ ขาลายที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเนื้อขาลายในเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะนะครับ มาใส่ลงไปแล้วก็คนจนกว่าเนื้อมันสิสุกนะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้นะครับ การคั่วแบบนี้ก่อนนะครับ จะเฮ็ดให้ได้ความหอมความมันของเนื้อออกมาพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ สูตรนี้นะครับเนาะ สิเฮ็ดให้แกงอ่อมมันแซ่บ มันมัน มันหอมนะครับพี่น้องนะครับ คั่วเนื้อเริ่มสุกแหน่จักหน่อยก็สิเอาใบบักกูดใส่ลงไปครับพี่น้องนะครับ คนไปคนมาแหน่จักหน่อยแล้วนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มได้พอดีแล้วครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงนะครับเนาะ เริ่มต้นด้วยนะครับ ปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำนะครับ ปรุงเฮ็ดอิหยังกะแซ่บนะครับพี่น้องเนาะ เฮาใส่ไปจักทัพพีนิดๆ นะครับพี่น้อง บ่ต้องใส่ถึงทัพพีเคิ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปรุงตามมาด้วยน้ำปลานะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ ในการปรุงอาหารพ่อบ้านหุ่นหมีสิบ่ใส่เกลือนะพี่น้องเนาะ ลดความจัดจ้านลงแหน่จักหน่อยนะครับ เฮาใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็สิใส่ผงชูรสลงไปนะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับพี่น้อง คนตรวไปตรวมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าเครื่องแกง เข้าเครื่องเข้าแกง เข้าเครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะเอามะเขือนะครับ ที่หั่นไว้นะครับ แช่น้ำไว้ก็เอามาใส่ลงไปซะก่อนนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้ว คนให้มันสุกแหน่จักหน่อยซะก่อน เนื่องจากว่ามะเขือนั่นสิสุกยากกว่าหมู่จักหน่อย พ่อบ้านหุ่นหมีก็เลยเลือกเอามาคั่วใส่กันซะก่อนนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเติมน้ำลงไปนะครับพี่น้อง น้ำเป็นน้ำก้นครกใหญ่เฮานั่นแหละนะครับพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อย แล้วก็เคี่ยวๆ ในส่วนของเครื่องแกงที่มันติดขอบอยู่นะครับ ลงใส่น้ำนะครับพี่น้องเนาะ น้ำเดือดทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกแหน่จักหน่อยนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็จะหมากอึใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปแหน่ แล้วเฮาก็คนมาเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักหลายๆ เน้นผักนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ ใส่หมากอึลงไปแล้วก็สิตามไปด้วยนะครับ พริกลูกโดดครับพี่น้องนะครับ ใส่พริกลูกโดดลงไปแล้วก็เช่นเคยครับ เฮาก็สิคนมาเข้ากัน มันจั่งสิได้สุกไปพร้อมๆ กันนะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่คนนั่นพริกมันก็สิค้างโกโดอยู่เทิงๆ นะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็เลยต้องคนแหน่จักหน่อย มันจั่งสิได้สุกไปพร้อมๆ กันนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ผักชีลาวลงไปนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเช่นเคยครับ ผักมันจั่งสิได้สุกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คนตลบไปตลบมาก็หอม เริ่มหิวข้าวแล้วนะพี่น้อง บัดนี้ โอ้ย จะแซ่บคักขนาดเลย เอาใส่ผักลงไปแล้ว แล้วผักเริ่มสุกนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิโรยข้าวคั่วแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ในการแกงอ่อมนั่นนะครับ ไผสิใส่ข้าวคั่วก็อย่างสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีก็ได้ หรือสิใส่เป็นข้าวเบือก็ได้นะครับ แล้วแต่มักผู้ใดมันนะครับเนาะ มันก็สิหอมคนละแบบกันนะครับ นัวคนละแบบกันครับพี่น้องนะครับ เอาเรียบร้อยแล้ว คนเข้ากันดีแล้วนะครับเนาะ บัดนี้นะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิชิมเบิ่งว่ารสชาติที่ปรุงไปนั่นนะครับ แซ่บนัวขนาดใดจั่งใด หรือสิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่นะครับพี่น้องครับ ชิมเบิ่งแล้วนะครับ แซ่บแล้วครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของผักอีตู่ครับใส่ลงไปครับ ปิดท้ายนะพี่น้องเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ผักอีตู่ใส่ตอนน้ำเดือดๆ จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิได้หอมๆ เลยนะครับเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆ เคี่ยวๆ เคี่ยวๆ ให้มันจมลง มันจะได้หอมไปทั่วหม้อนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟนะครับพี่น้อง โอ้ย แต่แซ่บคักขนาด กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ดีครับ เมนูนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งในถ้วยกันนะครับ หรือในจานกันนะว่าสิเป็นตากินขนาดใดจั่งใดนะครับ แกงอ่อมเนื้อขาลายในสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี ใส่หมากอึ ใส่ผักชีลาวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ